วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับ มานั่งเล่น บางจะเกงครับผม มาหาซื้อกุ้งกินครับผม ผมชอบกินกุ้ง กุ้งกับหอยแมงภู่ผมชอบ
กินไหมจ้า
ครับ
น้องลมไหมคะ ปลากระพงทอดเลยจ้า มีน้ำจิ้มให้พร้อมนะจ๊ะ
ปลากระพงทอดตัวใหญ่ๆเลย
ปลาเข็มห้าสิบบาทเลยค่ะ ปลาไข่นะไม้ห้าสิบบาท มีกล่องเดียวนะ อร่อยนะ เชฟกล่องร้อยเดียวเลยค่ะ
ปลาเค็มเหรอครับ
อันนี้แล้วปลาไข่อ่ะน้องเอากล่องห้าสิบบาทเองนะเหลือมีกล่องเดียวเพิ่งได้มาใหม่ๆเลย มีน้ำจิ้มให้พร้อมลูกอร่อยนะ
กินเป็นไหม
ไข่เชลไหมคะกล่องละร้อยเดียวเลยค่ะย่างใหม่ๆร้อนๆเลย
กุ้งเผา เดี๋ยวเดินก่อน
คามดอกเกลือกระจาหอยสลับไปจ้า
ปลาหมึก
พี่แวะชิมก่อนได้จ้า
ไข่ปลาหมึกอ่ะกินไหม
สั่งได้เลยจ้า น้ำเย็นๆเลย มาแก่ค่ะ ดูก่อนได้หอยนางรมห้าร้อยเลยค่ะ
นี่ไข่แมงดา
ได้เลยนะคะลอยแก้วแล้วทานได้เลยจ้า
อันนี้กั้งกระดาน
เอาอะไรคะลูกค้าสั่งได้เลย
อะไรสั่งได้นะคะเลยค่ะแวะเลือกก่อนได้ค่ะ
น้ำแก้กันเลยครับ
พี่แล้วก็ดีจ้าลูกก่อนได้เลย
กุ้งเผา
นี่ก็สองร้อยเลยพี่เป็นเต็มเลย
เอา
เลือกดูก่อนได้จ้ะ มีอบเกลือก็มีมีเผาก็มีเลือกดูก่อนได้
เอาเผากล่องหนึ่งครับ พี่มันรสชาติยังไงแตกต่างกันยังไงครับ
อบเกลือจะเค็มนิดนึงพี่เผามันจะหอม
กินแบบไหน
แล้วแต่ พี่จะกินแบบไหน
พี่ชอบหัวมันหรือว่าหัว สุกเลย
เอาแบบมัน
หัวจะยังเนื้อมันมันเลย
ๆครับ เอาเผาร้อนๆมีไหม
เนี่ยพี่เพิ่งอันนี้พี่หนูลงไป
ร้อนไหม ร้อนร้อนไหม
เพิ่งจะลงไปเหมือนกัน
โอเคโอเค
เท่าไหร่คะ
สองร้อยจะพี่จ๋า
อะไรดีจ้าดูก่อนได้
อันนี้เป็นปู
ไม่เป็นไรฮะตักปกติก่อนได้ล็อกได้ถอด ผมก็ได้ได้เวลาจะถอดหน่อยแล้วนะ
ปลาทู
อะไรดีจ้าปูมีกุ้งมีกันจ้า ปูมันมีนะจ้า
ได้มาแล้วครับ กุ้ง กุ้งเผา
หอยหลอดไม้ละสิบบาทค่ะ
นี่นะ
เลือกได้เลยค่ะ
นะคะ อันนี้อะไรเอ่ย
ปลาหวานค่ะ
แกงอย่าง
ป้ายหน้าร้าน
อันนี้อะไรครับ
น้ำตาลค่ะ
ห้าสิบบาท
น้ำตาลมะพร้าวเหรอครับ
มะพร้าวค่ะ อุ่นไม่ได้ค่ะไม่มีที่อุ่นเลยหอยเพิ่งทำใหม่ๆพอวางแป๊บเดียวมันก็หายร้อนแล้ว
แล้วจะให้ไปนั่งไข่ของให้ยามมานอนหลังร้าน ตอเล่มากนะ เจอมะเขือเทศมะเขือมะเขือปอดมะเขือ
น้ำแช่เย็นด้านในโค้กใส่แก้วมีนะจ๊ะ น้ำถังได้ได้กาแฟมีนะคะ
ก่อนจ้าเลือกได้เลยค่ะ
ครึ่งกิโลเต็มที่
ปลามีน้ำยำมะม่วงให้จ้า
ร้านค้ามีเยอะ ไม่รู้จะกินร้านไหน
ย่างนะจ๊ะสามไม้แปดสิบนะจ๊ะเดี๋ยวย่างหั่นให้
หมึกไทยไข่
เอาหอยหลอดกล่องนึง อันนี้กินไหม
เอาให้รอดนะเอาให้รอดนะคะ
อันนี้ไข่เหมือนกันครับ
ไข่หมึกกระดองลูก
อันนี้
อันนี้ยี่สิบห้ายี่สิบ
ไหม
ครับยี่ห้าบาททุกอย่างเลยนะครับ อะไรพี่
แบบในนี้จ้า เนี่ยเนี่ยร้านที่เราซื้อของ
อืม
อะไรครับยี่ห้าบาทเลยหมึกทอดกุ้งทอดไหม
นี่นี่เดินไปข้าง
อะไรครับ
มีถังขยะไหมคะ
สแกนจ่ายค่ะพี่
ถัง
สองไม้ห้าสิบ
ไม้ยี่สิบห้านี่แต่ไม่ยี่สิบ ออกมาจากนี้ สี่สิบบาท
อันนี้ อันนี้หอยหลอดค่ะ
แต่ได้ค่ะ
ปลาทูพี่ปลาทูมันไม่เค็มปลาหอมเป็นปลาเค็มข้างล่างปลาอินทรีย์ได้เลือกได้ครับ อันไหนดี ถ้าอันนี้ไม่เค็มทอดกินได้เลย อันนี้เป็นปลาเค็มไปทอดบีบมะนาวยำสามห้าสามแพ็คร้อยพี่รวมกันได้
ซื้อไปให้แม่ครับ
ครับ อันนั้นก็ทอดกินได้เลยพี่ทอดกินนะครับปลาทูนึ่งปลาทูเค็ม ไม่เค็มแต่ถ้าอันนี้ไปทอดบีบมะนาวยำ
ตอน อันนี้ไม่เค็มใช่ไหม
ครับไม่เค็ม อันเดียวสามห้าพี่สามพันร้อยรวมกันได้ เอาประมาณไปสองอันปลาหอมไปอันหนึ่งก็ได้นะหรือว่าพี่กินหอยดองก็รวมได้กะปิรวมได้สามอย่างร้อย
แต่แต่มันจะออกเค็มหน่อยหนึ่งไหมนิดนิดอ๋อ
นิดเดียวพี่เป็นปลาทูสดดองน้ำเกลือมันจะไม่เค็มมาก
อืม
แต่อันเนี้ยเค็มเพราะนี่มันดองเกลือมันทะเล
ครับ อันนี้ปลาอะไรครับ
ข้างล่างปลาอินทรีย์ครับพี่อันนี้ที่กับดูทอดบีบมะนาวยำ
ปลาอินทรีเหรอครับ
ครับ อินทรีย์ทุกตัวพี่
ปล่อยให้มันตายไปเลยคือความรัก สามรอบแล้ว
เลือกได้เลย
เอาไหนอ่ะ
ซื้อไปให้แม่
คือมันไม่หรอ เท่าไหร่คะพี่อันนี้
อันเดียวนะพี่นะ
สามห้าเนาะ
กุ้งแห้งปลาหมึกทาโร่หมึกกรอบปลาเส้นด้านข้างร้านเดียวกันพี่
ชิมได้นะครับหมึกกรอบทะลุกรอบปลาเส้น แต่ปลาอินทรีย์ก็อร่อยนะ คนนี้คนแก่ผมชอบกินครับ บีบมะนาวยำ ครับพี่ผมครับ หมึกกรอบทาโร่ปลาเส้นครับไปลองไปดูปลาอินทรีย์
ไอติมเนี่ยผมชอบกิน
สีอะไรอะลูกหนู
เอากระจายหมดแล้วตังค์
ไม่เป็นไร
หนูสีอะไรบอกแม่ลูก
เบื้องหลังด้วยครับบ้านเนี่ย
สีอะไรลูก
เอา
เฟิร์สฟ้าหนูเอาน้ำอะไร
เอาโค้กครับ
โค้กสอง
ผมว่าสีแดง
เฟิร์สอ่ะ
ให้เด็กน้อยให้เด็กน้อยก่อน
สามแท่งอันนี้สิบห้า
เอาเอาเอาอีกแท่งหนึ่งเอาอะไร
สีส้ม
สีส้ม ครับ
แดงนะสีแดงแท่งเดียวนะ
เนี่ยผมผมผมทำมั้งเนี่ย
ขึ้นเลยน้องต้องดึงขึ้นเลยเดี๋ยวมันแฟบ
ฮะ
เดี๋ยวมันแฟบดึงขึ้นเลย
อ๋อ อร่อยมากครับ
ก็ต้องบอกว่าซื้อทุกทีประจำไม่เคยเจอ อะไรไหมคะพี่หอยลอดหอยนางรมหอยแมงภู่จ้าหอยคู่นึ่งหอยแมงภู่สดนะจ๊ะ อะไรสั่งได้ตลับจับเลย อะไรสั่งได้พี่โอนได้สแกนได้ตลับสามโลร้อยเดียวหอยลอดหอยแครงจ้า
ได้จ้ายำฟรีเลยลูก ไม่ยำแยกเครื่องให้จ้า
อะไรสั่งได้จ้า
อะไรถามได้นะหอยตลับต้มให้ฟรีเลย สดเลยจ้ะ หอยรอดผัดฉ่าได้ ทานร้อนได้เลย หอยลมก็มาใหม่ๆจ้าอันนั้นแมงกะพรุนจืดลูกลวกจิ้มได้ รับประกันความสดเลยจ้า มาใหม่ๆเลยลูก ผัดฉ่าได้เลยน่าทานเลยถ้าหนูกลับบ้านแถมเครื่องตัวนี้ไปผัดที่บ้านลูก มีเครื่องให้นะจ๊ะ สลับก็มาใหม่ๆ แมงกะพรุนเหรอ ท้องมาตั้งแต่บนรถอะแมงกะพรุนมัน
เราสั่งผัดได้พี่เอาอะไรดีคะหอยคู่นึ่งแล้วทานได้เลยค่ะหอยตลับนึ่งให้ฟรีหอยหวาน
ดองป้าเจ้าเนี่ย เดี๋ยวเข้าไว้
อะไรสั่งได้ปูเนื้อกุ้งไข่
มาอะไรไม่ซื้อจ้ะ
อะไรอ่ะ เอาชุดนะคะถุงนึงนะคะ
ข้างหลังเหรอ ที่มาทีไรพี่ก็ซื้อโลนึง ไม่ลองจำ หอยดอง มันก็เป็นหอยดองเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็ต้องเลือกเอาหน่อย มันจะมีหลายยี่ห้อมันจะมี หอยดองไทยกับอะไรก็ไม่รู้ พี่กินอย่างนี้เลย
อย่างเดียวเหรอคะ
ไม่รู้นู่น
เอาอะไรเพิ่มไหมคะพี่
ใส่อย่างนี้แหละ
สี่สิบบาทค่ะ
หรอ ก็ต้องเป็นตัก
ค่ะอะไรสั่งได้นะคะ หอยลอดหอยนางรมจ้าหอยแมงภู่นึ่งจ้า
ต้องเลือกหน่อยเพราะส่วนมากมันใจ
อะไรก็สั่งได้จ้า
อร่อยมากจ้ามันเดินขึ้นไปไหนไม่มา มันมีหอยแครงอย่างเดียวเอาอะไรไหมลูก หอยลอดหอยนางรมปูม้าสดจ้า
ครั้งที่แล้วซื้อหอยซื้อ
พี่พี่เราถามอะไรมึงนั่งตั้งหน้าตั้งตากินจริงเลย
แม่ครั้งแล้วซื้อปูไปถูกหวย
ไปหวานจ้า
ปูไปปล่อยถูกหวย
กลัวท้องไม่ค่อยดี
ได้มาแล้วครับ แล้วก็ไปนั่งกินกัน นี่มี แบบ มาไหว้สักการะ คนก็มาเที่ยวกันเยอะอยู่นะครับ เสื้อผืนหนึ่ง
เอาเสื้อผืนหนึ่งค่ะ
มันจะไม่เปียก
นะครับเรือเรียกมาเข้ามาได้เลยครับเรือเป็นเรือเหมารับเที่ยวครับของเราตรงนี้ไม่มีตั๋วไม่มีบัตรครับนะพร้อมเมื่อไหร่ คุณพร้อมเมื่อไหร่ลงเรือเรือเราได้เลยเพราะคนเรือเราพร้อมอยู่แล้วเรือเราจะจอดไปเรือเรียกปุ๊บเข้ามาเลยนะครับนะเด็กเล็กเด็กน้อยเด็กอุ้มผู้สูงอายุน้องหมาน้องแมวอาหารการกินเครื่องดื่มลงเรือได้หมดนะครับชมวิวทิวทัศน์ธรรมชาติป่าชายเลนกันเวลาน้อยเราก็เที่ยวครึ่งชั่วโมงป่าชายเลนอ่าวแม่กลองเรือลากเรือเป็นเกเรือสินค้าเรือแก๊สเรือน้ำมันจอดกันเต็มไปหมดเลยถ่ายรูปตกน้ำตามป่าชายเลน
เรือก็มีให้นั่งนะครับ
นะครับนะสนใจเลาะเกาะเลาะตำบลนะครับนะห้าตำบลห้าเนี่ยที่เราจอดรถอยู่เนี่ยครับห้าหมู่บ้านสิบห้ากิโล นะครับใช้เวลาชั่วโมงเศษนิดหน่อยนะครับนะสนใจก็มาได้ครับเอาบรรยากาศทางเรือกันขี่รถเข้ามาในงานครับจอดรถพักรถไปก่อนนะครับแต่ไม่ต้องรีบร้อนไปไหนอาทิตย์นี้เที่ยวที่นี่อาทิตย์หน้าไปเที่ยวที่อื่นนะนะครับเดี๋ยวเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับนะพักผ่อนหย่อนใจกันไปนะครับ
นั่งชิวๆนะครับผม วันหยุดครับผม
นะสนใจก็มาติดต่อสอบถามกับเราได้เลยครับด้านนี้
อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกนะครับ ยี่สิบบาทอ่ะ
ไม้ยี่ ไม้ยี่ห้า ไข่หมึกอะไรวะหมึกกระดอง
ไข่หมึกกระดองครับ กุ้งเผาร้อนเลยครับ อืมหอมมาก มาทานด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องดูเพลินๆชาแนลด้วยนะครับสวัสดีครับ